และสลับ นุ่มมันดีกว่าอยู่บนนอน บ้านดงดีกว่านะคร จะพูดเดิน กินอะไรถึงได้สวยถึงใจ ตัวได้ก็ไม่แก่ได้เต มองคนปากขาดนกเท น้องตาน้องไปตาหวานเปรียบอาน้ำพึ่งเดือด มองที่ได้น้ำใจทุกที ใจคนนี้เหมือนมีไฟฟ้า ตอนเด็กๆผมกินกล้วยน้ำว้า สาวในดง ผิวที่คิดมองดูเจ้าชาย อาบน้ำประสาทก่อน กินหอย หอ ไม่
เกิดจากไอ้นาน้องตาม
สงสารเสียที่บ้านทำไมไม่ สวย โดนยิง ตกแดงเหมือนน้ำเต้าลูกโต ผมงอเหมือนน้ำแก้วหน้ามา ผมเดินก็เรียกปากปลาร้า
เมียสิว่า ตกจากเขา
โอเค เราจะมา
เจ๊ปุ๊บโอ้ไรหวานครับผมในช่วงนี้
เราพบกัน
ยิ้มมีเสน่ห์แก้เกินมางามตั้งใจก็ได้สวยไปดู รู้ตัวสง่าหน้าตางามยังยิ้มได้มาเพียงสาวบาง เยี่ยมสาวบาง เยี่ยมสาวบาง ไม่น่าเลยมาลงมาบาง คิ้วก็หน้ากลมผมยาวสองตาหัวตาบางหัว นี่มีเสน่ห์แก้เกินมางามตั้งใจก็ได้สวยไปดู รู้ตัวสง่าหน้าตางามยิ้มได้มาเพียงสาวบาง คิ้วกองหน้ากลมผมยาวสองตาหัวตาบางหัวตะโกย ยิ้มมีเสน่ห์แก้เกินมางามตั้งใจก็ได้สวยไปดู รู้ตัวสง่าหน้าตางามยังยิ้มได้มาเพียงสาวบาง ว่าสัก ไม่น่าเลยละมาลุกสับบัวสับบัวโอ้ย บัวสับบัวโอ้ย บัวสับบัวโอ้ย สับบัวโอ้ย สับบัว มนุษย์เกิดมาบางก็บาอัศจรรย์ได้เสพยาบ้านึกว่ายาก็ยังระวังนะไม่ได้เสพนังแบบยังพอเมายาบ้าละเตะตาโพสารเห็นสาวไปป่าไปที่สางสวรรค์เห็นแล้วพบเห็นตาลังนึกว่าทางไปวิมานแล้ววันละก็ขี่ม้านึกว่าพันพระ ตำรวจตามจับตื่นดับมันสวยได้มีปกติจังชาบันถึงข้าว ตำรวจช่วยไม่ทัน มนุษย์เกิดมาบางคนก็ว่าอัศจรรย์ต้องพูดทองคนละกินน้ำอิ่มแล้วก็ฟังมันเด็กน้ำปลาละอาจุอะไรกันนั้นละบางคนเจ้าจุละชวนละแต่กันละไม่กุจีให้จูกลับไปอยู่ลงวันนั้นไม่ก็อีกวันละมันก็ลุกขึ้นกันละวิบานไปอยู่ที่นี้กูก็ชักมันกูก็แก่กูลงไปลงมาอังกันไก่จนคนจนละซื้อหวยหาพันซื้อหวยไม่ถูกแต่กูก็ขาย อยากรวยเงินตามลำเดียวหาพระอาจารย์ไปหาหลวงพ่อคุณอยู่แล้วก็นาครับขอหวยนะหลวงพ่อท่านก็กินให้พันละม้วนใส่กระดานพันให้สุขกับไป อย่าเดือด ไม่ตก บ้านพอแวะถึงบ้านก็ชวนเมียไปก็ใจแก้ว น้องบอกกันมาอยู่ตั้งเอ๋ว่าที่มึงกระดานแล้วก็ชี้ลมแล้วก็กระดานแล้วบอกคุณแล้วกินตาแล้วก็นาว่ามึงจะทำอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ขออนุญาตพักเบรกกันก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับในรอบของบัตรเหมาสำหรับเจ๊กุ๊กโพไร่หวาน
ครับผม
สามชาติกันตรงนี้เก่าๆขอบคุณหลายๆด้วยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวในช่วงนี้ขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเราจะเข้าสู่ในรอบพิเศษกันด้วยแล้วกัน
ครับ ครับผม เออ
นะครับจัดตามคำแนะนำสำหรับท่านเจ้าภาพ
ครับผม
จัดกันเป็นในรอบโชว์พิเศษกันในรอบชุดนี้2รอบ2ผลงานเพลงด้วยกัน
ครับ
นะครับผมนะฮะหลังจากจบชุดนี้เราจะมีการจับเลขหางบัตรด้วยแล้วกันนะครับผมนะ
นะครับพี่ๆที่ถือบัตรอยู่นะครับนะโอเจเราแค่นี้หนึ่ง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจะลุ้นรับรางวัลกันเนาะ
นะฮะเดี๋ยวเราจะในรอบโชว์พิเศษด้วยแล้วกันนะฮะนางรำก็เตรียมตัวให้พร้อม
ครับ
ใครอยากจะไปขี้ก็ไป
เฮ้ย ไปทำธุระ
ทำธุระส่วนตัว ครับผมนะคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับผมนะฮะเขามีคนเล็งไว้เยอะเลยนะในจุดนี้นะครับผมนะ
ครับผม ครับผม
ก็อยากจะบอกว่ารำวง เพชรบุรี
ครับ
นะครับโด่งดังไปยันถึงนู่นนะ
ที่ไหนเนี่ย
พม่านู่น
ไปเลยนะ
<laughs> นะครับผมนะหลายๆทั่วประเทศนะครับผมนะ
ครับผม
ผมเช็คดูแล้วนะครับผมนะ ทางนู้นยิงกันเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวทางนี้โชว์กันบ้างแล้วกัน โอ้ยิงกันนะ
อะไรนะ
ยิงกันฮะ
สอง อะไรวะ
เสร็จแล้วอ๋อ
โอ๊ยมันโดนตรงไหนวะ
อ่ะโอเคนะครับผมนะสองรอบกันตรงนี้นะครับผมน้องๆนางรำทุกๆคณะ10
ครับผม
คณะนะครับผมนะฮะ รอบโชว์พิเศษครับผมสองรอบด้วยกันนะจ๊ะ
ใช่ หรือจะขอรับตัวกันน้องๆนำสองคณะด้วยกันนะครับ
รอบแรกในรอบโชว์พิเศษไอ้เท่งฉบับผีตั้งแดดครับผม
เตรียมตัวกันนะเช่นนี้ฮะ เดี๋ยวเราน้องนำพร้อมสักนิดหนึ่ง
อ๋อรอ ไอ้สัตว์แล้วกูก็ไม่ได้มองด้วย
มันพร้อมหรือยัง
โอเค พร้อมยัง ไป
เดี๋ยวเราที่พี่ทุกท่านสู่ประตูสู่ภาคใต้ครับ
เธอจะไปอยู่ที่หัวใจพัง ในที่กำลังเสียวังไม่เกิดเอาคนลึกหัวข้า คนคงไรต้องสอดสันแรกคนบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงคนคงไรต้องสอดสันแรกคนบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงคนตันหัวใจว่างเองคนตันแล้วมันก็เอามงเชงไอ้เด็กเอาก็ ไอ้เด็กเอาก็ไอ้เด็กเอาก็ไอ้เด็ก อีกสักหนึ่งรอบตามคำแนะนำ มันสยบอยู่ในป่าเอาว่าซ้ายว่าแล้วเธอยกอยู่ในป่าเอาซ้ายว่าซ้ายแล้วเธออยากจะสยบหันตูดเอาหลอดเดี๋ยวคงไม่เพียงจะบอกหรอกรูปร่างรูปร่างเนี่ยคงไม่เพียงจะผอมหรอก แม่น้องมาสนุกแล้วก็พี่อยู่มาทางนี้เอาคนมาต้องการทางต้องการเอ็กซ์ทุกทีเอาตามมาสิทาง ไม่ต้องน้องมาจากน้อยคนมาไหว จะไม่สบายมองไม่ใจทุกวัน สาวๆเยอะมากเฮ้ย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  ไม่น้องทำ เราไม่ไว้ก็มาถึงก็ถึงใจเอาความรักอะไรแล้วใจ มันน้อยมาจะโดนกันอยู่มาทางนี้ไม่ต้องเป็นตาไว้มาสักทีเอาร้องเสียงของรักกัน เดี๋ยวพาไปดูเรื่องโชว์ของดังๆหน่อยนะ ตามชาติดังๆเข้ามา มีข่าวไหม
ดำปีดำปี
อะไรมีข่าว
มาน้องมาน้อง พี่ เอาสบายสบาย
เอาตามมาสักคำบอก ก็ต้องอยู่ที่น้อง โนนละคนก็ไปกับพี่ที่มันไปมองหัวใจที่มันจะไหว มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย